ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมา ใส่ กราโนล่ากัน เทนมสด ลงไป จากนั้นตามด้วยโกโก้ นี่ก็จะเป็นกราโนล่ากล้วยหอมสด กราโนล่ากล้วยหอมสดนะ จะใช้มีดหั่น กล้วยหอมสด แบบนี้เลย ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ กราโนล่ากล้วยหอมสด